สวัสดีครับกับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกับผมนะครับวังวนแห่งความมืดนะครับผม อ่าวันนี้เราก็จะมาเล่นต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ เป็น อี พี สาม แล้วครับ มีคนขอมานะฮะว่าให้เล่นแซงคูดกับคูมะนะฮะ แล้วผมได้เปิดโปรแกรมสุ่มไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เป็นแซงคูดนะฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่นแซงคูดให้ดูนะครับ โอเค ก่อนที่ผมจะเล่นให้ดูนะครับ ผมขออ่ากล่าวถึงตัวละครทุกตัวก่อนนะครับ ที่มีอยู่และให้เล่นนะครับ เผื่อบางคนติดตามมาดูไม่ได้ดู อี พี ตั้งแต่ อี พี แรกนะฮะ ผมจะให้ดูเลยนะครับว่าตัวไหนนะครับ อี พี หน้าจะได้บอกผมได้นะว่าจะให้ผมเล่นตัวอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างเช่นมีลูฟี่ โซโล นามิ อุซป ซันจิ ชอปเปอร์ โรบิน แฟรงกี้ บลูคนะฮะ แล้วก็จะมีอีก อันนึงนะฮะ ก็จะมี บาร์กี้ มีฮอค อ่า คอกโคได เพโลนา โมเรีย ทีส แล้วก็เดอะฟลามิงโกนะครับ แล้วก็จะมีลอ จินเบ แฮนค็อก แล้วก็มาโก เอส หนวดขาวนะครับ แล้วก็แซงคูดนะครับ ส่วนทหารเรือก็จะมี ทาจิกิ สโมเกอร์ กราฟ คิซารุ อ่า ฟูจิโทระ แล้วก็อากาอินุนะฮะ ส่วนข้างล่างอีกก็มี อ่า เอเนล ลุจิ คูมะ อีวานคอฟ อ่า มาเจแลน ซีซ่า คูซัน แล้วก็ซาโบนะฮะ ก็วันนี้เราจะมาเล่นแซงคูนนะครับ ก็กล่าวถึงตัวละครทุกตัวที่มีอยู่ในเกมไปแล้วนะครับ เรียบร้อย โอเค ส่วน อ่า costume นะครับ ก็จะมี costume ของ เอส ดับเบิลยู นะฮะ ที่เป็นภาคเสริมนะฮะ แล้วก็เป็น อ่า normal ธรรมดานะครับ เราก็จะมาเล่นของภาคเสริมกัน โอเค เริ่มกันเลย เอ่อ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ อ่า ช่วยใครดีวะ ตึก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  โอ้ ช่วยด้านบน โอเค อ่า ทุกคนคงทราบกันดีนะครับว่าแซงคูดคือใครนะ แซงคูดคือหนึ่งในสี่จักรพรรดิโจรสลัดนะครับ ที่คุมหน้าน้ำของนิวเวอร์อยู่นะฮะ ก็เป็นตัวโหดเลยทีเดียวนะ ผมคาดว่าน่าจะเจอกันเป็นอันดับสุดท้ายนะฮะ ที่ลูฟี่จะไปเจอนะครับผม โอเค เริ่มกันเลย ไปแล้ว ส่วนเพื่อนเราของตัวนี้ก็น่าจะ อุ๊ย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 โอ้ย อืมเกือบโดน อืม สายฟ้า เราก็ยังไม่รู้กันดีนะครับว่าแซงคูดมีพลังอะไรบ้างนะฮะ แต่ที่เห็นในมังงะกับอนิเมะนี้น่าจะเป็น อ่า ฮาคิล้วนๆนะครับ ที่เราเห็นกัน เรียบร้อย ฮาคิแล้ว โอ้โห มีเพื่อนเป็นโซโลนะฮะ ในแมตช์นี้ อุ้ย รวบ จิ้ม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  จิ้ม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 โอ้ยไปไกลเกินไปว่ะ อ้าวโหหลุดพลาดนะฮะ อีกคนนึงก็เป็นกราฟนะฮะ เพื่อนคนที่สองของเรานะครับ ใช้ท่าเลยดีกว่า คงจัก เฮ้ย โอ้เพลงดาบอะไรก็ไม่รู้นะฮะ มันยังไม่มีชื่อบอกนะฮะ ผมขอตั้งเป็น อ่า เพลงดาบสายลมแล้วกันนะ อาจจะชื่อผิดไปก็ขออภัยนะครับผม ดูท่าแรกกันเลยดีกว่าฮะ อ๋อ เรียกสายฟ้า ต่อเนื่องนะฮะ อุ๊ย พวกเราโดนเล่น ต้องรีบไปให้ไวว่ะ ฮาคิ ถ้าจำไม่ผิดนี่แซงคูดน่าจะมีพลังแฝงสักอย่างนะฮะ อุ้ยโซโลโดน ต้องรีบไป ไป อย่าบัง น่าจะเป็นวาโปนะ ที่เราจะไปเนี่ย โอ้โห โซโลเลือดติ่ง เพลงดาบ สายฟ้า บวกสายลม โอ้เรามาเจอลูฟี่นะฮะ ลูฟี่ เราต้องเจอกันตอนสุดท้ายไม่ใช่เหรอ ฮาคิ เอ้ย เอ้ย ระเบิด โอ้โหก็จะระเบิดฮาคิซะหน่อยนะ ระเบิด โอ้โห ไม่ทันอีกแก ไม่เอาแม่ง วอลลาเซนเซ เซนเซนี่หมายถึงอาจารย์หรือเปล่าฮะ ถ้าจำไม่ผิด แต่อาจารย์เหรอ <laughs> วิลอ อืม สายฟ้า สายลม บ้า ท่ามันเฟี้ยวดีนะฮะ จริงๆผมลุ้นนะฮะ ในอนิเมะแบบอยากจะเห็นแบบพลังของแซงคูดแบบจริงๆนะฮะ อยากเห็นแบบ สู้กับใครสักคนก็ได้นะฮะ แบบพลังแบบสุดยอดอย่างเงี้ย เชื่อว่าหลายๆคนนี่ ระเบิดฮาคิ อาจจะอยากเห็นกันนะฮะ เอ เอ วาโปไปไหน วาโปไปไหนจ๊ะ อ๋อ อยู่ข้างล่าง โอเค เดี๋ยวตามไปหา สายฟ้า สายลม โอ้โห ท่ามันเท่มากฮะ ระเบิดก่อไปเด้ โอ้โห เอ้ย อืม ยิง รวบ จิ้ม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  อืม สายฟ้าตาม อืม ท่าใหญ่ ตายไหม โอ้ เรียบร้อยฮะ ไปกันต่อครับผม แล้วก็ยังมีเพื่อนอยู่สองคนเหมือนเดิมนะฮะ อ้าว กราฟเล่นคนเดียวหมดเลย ไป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  อืม สายลม ให้อารมณ์เดียวกับเหมือนเซนบงซากุระนะฮะ <laughs> ในเรื่องบีด ท่ามันเท่มากอะ อือหือ โอ้โห ตัวใหญ่แก ตายซะ อือหือ เรียบร้อย โอ้ มีเพื่อนใหม่มาแล้วนะฮะ อีกสองตัวนะครับ หวด หวด หวดรวบ จิ้ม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  สายฟ้า สายฟ้าสีแดงนี่น่าจะเป็นพลังฮาคิสักอย่างนะครับ เพราะตอนหลังๆน่าจะได้เจอนะครับ อย่างเช่นลูฟี่เนี่ยยังใช้เรดฮอคได้เลยนะฮะ น่าจะเป็นพลังแฝงของ เอ่อ การใช้ฮาคิในการแบบประมวลรูปร่างต่างๆหรือเปล่าฮะ อันนี้เนี่ยเป็นทฤษฎีนะครับ อย่า อย่า อย่าหลงเชื่อนะครับ <laughs> เอ้า นะฮะ ใช้เพื่อเป็น อุ๊ย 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 โอ้โห ไม่ทันระวัง อืม เพลงดาบนี่คล้ายๆกับมีฮอคนะฮะ หลายๆทฤษฎีที่ผมไปฟังมานะครับ เขาบอกอาจจะเป็น อ่า สิทธิ์เดียวกันกับมีฮอคก็ได้นะครับ ผมก็ว่าน่าจะใช่นะครับ ก็เพลงดาบวิชาดาบนี่คล้ายๆกันเลยครับ อีฟัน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 ยิงไม่เอาตัวนี้ อือหือ โดน อืม วอลเลเซนเซเรียบร้อยฮะ เอ่อ เลื่อนเป็นชอปเปอร์แล้วกันฮะ หลายๆคนอาจจะชอบชอปเปอร์นะฮะ น่ารักน่ารัก เอาละครับ เราก็ได้ทำการขึ้นไปข้างบนนะฮะ มีจุดแดงๆบานเลยครับ เราจะได้ทำการแบบ ไปฆ่ามัน ไปฆ่ามัน ฮาคิ สายฟ้า อือหือ ท่าแรงมากครับ โอ้โห เยอะมาก ใช้ท่าเลย เอ้า กดผิด <laughs> เพลงดาบเดียว ซับเบอร์บอล อือหือ เกลี้ยงฮะ เอ่อ เจอใครวะ โอ้ จาราบา จาบาโดนไปแป๊บเดียวฮะ หงายท้องอยู่แล้วฮะ ก็จัดการให้ อุ้ย มันหงายท้องไปเลยดีกว่า ยิง เรียบร้อยฮะ ใช้ท่าครั้งเดียวครับผม แรงมาก หวด ฟัน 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 ยิง อื้อหือ เสริมครับ ระเบิดฮาคิเล็กน้อย มีเพื่อนเพิ่มหรือเปล่าฮะ ไม่มีนะครับ ฟัน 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 ยิง เราทำการยึดอีกสองที่นะครับ ที่นี้เรียบร้อยแล้วฮะ ลงไปยึดที่ล่างต่อนะครับ ก็ทำการจบของซีซั่นนี้ แต่ยังไม่จบ ยังไม่จบ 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 อือ หวด ยิง เรียบร้อยโห พลังแซงคูนเนี่ยสมแล้วฮะ ที่เป็นสี่จักรพรรดินะครับ หลังจากบทของมารินฟอร์ดน่าจะอีกสักพักนะฮะ กว่าแซงคูจะโผล่ออกมาอีกรอบนึงนะฮะ ก็ทำให้ เอ้ย โห มันฟัน ให้ทำให้หลายๆคนนะอาจจะเสียใจเล็กน้อยนะครับ ที่แฟนคลับของแซงคูนนะครับ อืม ช็อตใส่ตัวใหญ่ อุ้ย อือหือ จะเอาเหรอ อุ้ย อือหือ รุนแรง อืม ระเบิดฮาคิเล็กน้อย ระเบิด อุ้ย ระเบิดฮาคิ นี่แหละครับ ระเบิดฮาคิของจริงฮะ ยึดหรือยังวะ ยังไม่ยึดนี่ เอาท่าใหญ่ไปเลย ให้ เรียบร้อยฮะที่พื้นนี้เป็นของเราแล้ว <laughs> ทำการฮะไปลุยตะลุยถึงหัวหน้ามันเลยดีฝ่า เจอใครครับหัวหน้า โอ้สหายบากี้ สหายไม่เจอกันนาน ไม่เจอกันนานนะสหาย อุ้ยบุ๊ก ไม่ได้ไม่ได้ต้องไปช่วยก่อน อยู่ไหนบุ๊ก โอเค ฮาคิ เฮ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยบากี้ ระเบิดฮาคิอุ้ยโหโดนท้อน นายเก่งเหรอบากี้ นายแค่ตัวโชคดีแค่นั้นแหละอุ้ย อุ้ยโอ้โหบากี้นี่ไม่ธรรมดาแล้วนะ หรือว่าแซงคูดนี่เป็นเพื่อนกันแล้วอ่อนข้อให้หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปแล้วนะ เกินไปแล้วนะบากี้นายกับเรานี่เกินไปแล้วนะ ไหนไปอยู่ไหนวะ เอ้ยเอ้ย ใจท่าไปเลย วอลเลเซนซีอิโตริว อยู่ดีๆเจ้าเด็กน้อย อือหือเรียบร้อยฮะ อ้าว เดี๋ยวก็เรียบร้อยฮะมันไม่ดิ้นฮะ เอ้ย ยังไงเนี่ยบากี้ ในเรื่องนี้นายกระจอกงอกง่อยมากเลยนะ บากี้นี่ในเรื่องนะฮะเป็นตัวที่โชคดีฮะอยู่ดีได้เป็นเจ็ดเทพจนสลัดเฉยเลยนะฮะ อืมลุมอัด อัด พวกเยอะเฟ้ย เอาไป สายฟ้า สายลม อือหือ โอ้โหไม่โดนเว้ย เอาท่าก่อนเอาท่าก่อน จะได้ปิดสวยๆ โอเคนี่แหละอย่างนี้แหละ ฟ้าผ่านะฮะ อืมนี่สวยอีก ระเบิดฮาคิ โอ้โหเรียบร้อยครับ <laughs> โอเคนะครับ นี่ก็จบไปกับ อี พี สาม นะครับ อาจจะจบไปเร็วนิดหน่อยก็ขออภัยนะครับ เพราะแซงคุดนี่เป็นตัวโหดมากนะฮะ ถือว่าเข้าขั้นแบบสุดยอดมากนะฮะ สมกับสี่จักรพรรดิโจรสลัดนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่มาคอมเมนต์อยากเล่นอยากให้เล่นตัวนู้นตัวนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากนะฮะ แล้วก็ ถ้าอยากจะเป็นกำลังใจนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม